สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นอนุบาล1/1ห้องคุณครูนุ้ยนะคะ แล้วก็ชั้นอนุบาล1/2ห้องคุณครูพินนะคะ แล้วก็ชั้นอนุบาล1/3ห้องคุณครูอ้อมนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูพินนะคะ ในวันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ ค่ะเด็กๆจ๋าเราก็ยังเรียนรู้อยู่ในหน่วยที่ 22 นะคะ ชื่อหน่วยว่าฤดูหรรษานะคะ เด็กๆค่ะ และเมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนกับคุณครูอ้อมไปแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆทราบไหมลูกว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมีกี่ฤดูคะ มีกี่ฤดูลูก มี 3 ฤดูใช่ไหมคะค่ะ และในวันนี้คุณครูพินก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ฤดูร้อนนะคะ เด็กๆค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ เด็กๆไปเลยค่ะ
เด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยฤดูกาล และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องฤดูร้อนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อน เราต้องรู้จักฤดูกาลก่อนนะคะ ฤดูกาลคืออะไรมีเด็กๆคนไหนรู้จักหรือ เคยได้ยินมาบ้างไหมเอ่ย ถ้าคนไหนยังไม่เคยได้ยินนะคะ หรือยังไม่รู้จักวันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ ฤดูกาลนะคะ เป็นช่วงเวลาในแต่ละปีที่แบ่งตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป เกิดขึ้นมาจากการที่โลกของเรานะคะ โคจรรอบๆดวงอาทิตย์ เนื่องจากแกนโลกเอียงเป็นมุม 23.5 องศา จึงทำให้แต่ละช่วงปีนะคะ โลกของเราจะได้รับแสงแดดไม่เท่ากัน ทำให้อุณหภูมินั้นต่างกัน และเกิดเป็นฤดูกาลต่างๆค่ะ และสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ มีทั้งหมด 3 ฤดูนะคะ ได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนกันค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย ฤดูร้อน เป็นฤดูที่มีอากาศร้อนมากที่สุดในปี และเป็นฤดูที่มีกลางวันยาวนานกว่ากลางคืนค่ะ ฤดูร้อนในประเทศไทยนะคะ จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่โลกเคลื่อนที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และประเทศไทยทำมุมตั้งฉากกับดวงอาทิตย์พอดี จึงทำให้ประเทศไทยในช่วงนี้มีอากาศที่ค่อนข้างร้อนและอบอ้าวค่ะ และด้วยสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ จึงทำให้ฤดูร้อนมีเทศกาลและกิจกรรมต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์ค่ะ ในเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็จะมีคนออกมาเล่นน้ำเพื่อเป็นการคลายร้อน ต่อมานะคะเป็นกิจกรรมการเล่นว่าวค่ะ เพราะในช่วงฤดูร้อนนะคะก็จะมีลมเหมาะสมที่เราจะเอาว่าวออกมาเล่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการไปเที่ยวทะเลค่ะ เด็กๆคนไหนเคยไปเที่ยวทะเลบ้างเอ่ย ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คนส่วนใหญ่นะคะชอบออกไปเที่ยวทะเลกันค่ะ เด็กๆก็ได้รู้จักกับฤดูกาลและฤดูร้อนไปแล้วนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนจบแล้วนะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆถ้าเด็กๆไปออกตากแดดใช่ไหมคะ ออกกลางแจ้งใช่ไหมคะ เด็กๆต้องอะไรลูก สวมหมวกใช่ไหมคะ ใส่หมวกนะคะ หรือว่ากางร่มนะคะค่ะ และในวันนี้เด็กๆก็ได้ความรู้เกี่ยวกับฤดูร้อนไปบ้างแล้วใช่ไหมคะค่ะ และต่อไปเด็กๆไปดูใบงานกันเลยนะคะ เด็กๆค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีสิ่งที่ช่วยบรรเทาความร้อนได้นะคะ มีอะไรเอ่ย มีพัดใช่ไหมลูก แล้วก็พัดลม แล้วก็แอร์ใช่ไหมคะ ให้หนูๆระบายสีให้สวยงามเลยนะลูกค่ะ แล้วก็ข้างล่างค่ะ ให้ระบายคำศัพท์ ฤดูร้อนแปลว่า summer ใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษค่ะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปของ teacher นะคะเด็กๆค่ะ ของ teacher เดี๋ยว teacher ก็จะอธิบายในคลิปนะคะ ให้เด็กๆดูในคลิปวิดีโอของ teacher นะคะ ว่า teacher ให้ทำอะไรนะคะ ต่อไปเป็นใบงานของเหล่าซือนะคะค่ะ ของเหล่าซือเดี๋ยวให้เด็กๆฟังจากคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายว่าให้เด็กๆทำอะไรนะคะค่ะ และก็ในวันนี้ครูพินก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนในวันนี้เพียงแค่นี้นะคะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวไว้พบกับคุณครูอ้อมค่ะพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ